เมื่อคืนนี้นอนทรายแก้วครับ แต่ไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ แต่เป็นม่านรูดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า รักแรกพบทรายแก้วที่อยู่ถนนเส้นทาง สายสองพัทยาจอมเทียนแล้วก็ชัยพฤกษ์ซอยสามนี่แหละครับ เขาให้ผมเนี่ย มาพักฟรี แลกกับการมารีวิวนี่แหละครับว่าที่นี่เป็นยังไง แต่ที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่ได้รีวิวห้องนะครับ แต่ผมจะมารีวิวว่าที่นี่เนี่ยมีมูลค่าถึงห้าสิบล้านบาทวะ แล้วใครล่ะ จะมาซื้อ ห้าสิบล้านบาทเนี่ยบอกได้เลยว่า มันเป็นสภาพอย่างเงี้ย แต่ถามว่าอยู่กลางเมืองไหมมันอยู่กลางเมืองแต่ถามว่าเศรษฐกิจยุคนี้เนี่ยใครจะมาซื้อครับห้าสิบล้านบาท ผมเลยบอกโอ้ยค่อนข้างจะยากครับห้าสิบล้านบาทตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าในวงเงินห้าสิบล้านบาทในพื้นที่เนี่ย สองไร่เนี่ย กับพื้นที่ของห้องที่สัตว์เสร็จแล้วเนี่ยสิบแปดห้อง กับห้องที่เป็น รีสอร์ทหรือว่าห้องที่เขามาอึบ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 กันนี่แหละ ใครที่อยากจะมาซื้อหรือว่าใครที่อยากจะมาพักเนี่ยก็มาพักได้เด้อแต่ผมบอกว่าห้าสิบล้านเนี่ยโอ้โหหนักเหมือนกันนะแต่เราไปดูห้องกันครับว่าห้องเขาเป็นยังไง ใครที่อยากจะมาดูห้องใครที่อยากจะมาพักก็มาพักเด้อ นี่เลยห้องวาบ โอ้โห มันช่างโรแมนติกจริงๆก็ ห้องอย่างนี้เลยครับก่ออิฐถือปูน <laughs> ก็ ให้เห็นว่าเป็นห้อง ลักษณะอย่างนี้แหละครับ ห้าสิบล้านบาท ว้าแล้วใครล่ะที่จะมาใช้บริการก็บอกได้เลยว่าแถบนี้เนี่ย เต็มตลอดครับ หลังจากโควิดผ่านไปบอกได้เลยว่าห้องที่นี่เนี่ย เต็ม จนไม่มีที่จะ รองรับเลยเพราะว่าห้องของเขาเนี่ยก็เอาง่ายๆห้องสำหรับวนเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์ที่ไม่ได้เกิดล่ะครับ <laughs> เอามาดูห้องเขาเป็นห้องที่ ค่อนข้างที่จะคล้ายๆคลึงกันแหละว่าเป็นห้องแบบไหน เอานี่เลย แบบก่ออิฐถือปูนลักษณะห้องเออดูให้ดูห้องน้ำก่อน เขามีสับเสพเลยห้าสิบล้านบาทเป็นยังไง นี่คือ ลักษณะห้อง ห้องน้ำ มีเตียงมีอะไรครบหมดสับเสร็จครับ ก็หิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์ห้าสิบล้านบาทมาซื้อเอาเด้อ ส่วนผมเนี่ยก็มารีวิวให้เห็นว่าห้องในลักษณะนี้ รีสอร์ทในลักษณะนี้ในยุคนี้ใครจะซื้อใครจะหาผมก็ไม่รู้ว่าใครจะมาซื้อครับอย่างห้องที่ผมนอนเมื่อคืนนี้ก็นี่เลย เละเทะอย่างนี้ไม่มีหรอกครับว่าถุงยางมีแต่ หน้ากากอนามัยก็ผ้า ก็ยังเป็นคนคนเดียวอยู่ครับนี่แหละผมนอน พักค้างคืนที่นี่เพื่อที่จะเดินทางต่อครับขอเขาพักฟรีครับผมไม่มีตังค์หรอกช่วงนี้ก็มารีวิวให้เขาว่า ห้องห้าสิบล้านบาทเป็นยังไง ไม่ใช่ห้องห้าสิบล้านบาทดิรีสอร์ทห้าสิบล้านบาท เป็นอย่างนี้แหละให้เห็นเลยว่าอยู่ถนนไหนติดกับถนนสุขุมวิทครับติดกับ พัทยาสายสองครับแล้วก็ เส้นทางหาดจอมเทียนนี่แหละพัทยาสายสองหาดจอมเทียนเนี่ยแล้วก็ถนนที่ซอยเข้ามาเนี่ยก็คือถนนชัยพฤกษ์ซอยสามครับใครที่อยากเข้ามาดูใครอยากเข้ามาพักก็มาพักเลยแต่บอกได้ว่าเต็มตลอดครับเพราะว่าห้องมันราคาถูกจริงแล้วก็มาพักได้ครับไม่ใช่ว่าเฉพาะห้องชั่วคราวเด้อ ห้องค้างคืนอย่างผมก็มีเด้อเห็นสภาพรีสอร์ทนะครับรายได้มาจากไหนมาจากคนที่เข้าพักครับวันหนึ่งเนี่ยคนมาเข้าพักเนี่ยเท่าไหร่ครับ ถ้ารายได้จริงๆ
ก็ ก็วันละสี่ห้าพันแล้วครับ
วันละสี่ห้าพันก็ตีกลมๆเลยว่าวันละห้าพันเดือนหนึ่งก็ประมาณแสนห้า
ครับผม
ปีหนึ่งล้านแปด ถ้า จะคุ้มทุนใน ลงทุนจริงๆเนี่ย ห้าสิบล้านเนี่ยก็ตีไว้เลยครับว่าสามสิบปีครับกว่าจะคืนทุน คนมีเงินเท่านั้นครับถึงจะซื้อได้ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ร้องโอ้อย่างเดียวโหแพงโพดชื่อน้าดีกว่าว่าสั้น ถ้าถามว่า คนที่จะลงทุนในธุรกิจอย่างนี้ก็มองไว้เลยครับว่า รีบซื้อแต่ถ้าคนไม่คิดว่าจะลงทุนในธุรกิจนี้ ก็ถ้าธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาที่ราคาแบบนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงผมไม่รู้ถ้าผมมีเงินผมไปซื้อนาดีกว่าเด้อ แล้วเจ้าของที่เขาจะขายเนี่ยพี่แหล่ขายเองบ่
ครับผม
ฮะเป็นเจ้าของเองบ่
ไม่ครับ ไม่ใช่เป็นเจ้าของ
ฮะ
เป็นลูกน้องครับ
ฮะอันนี้เขามาพักเหรอ
นี่พี่ครับ นี่เถ้าแก่ครับผม
ฮะ
นี่เถ้าแก่ครับ
เท่าแก
ครับ นี่เจ๊ครับ เจ๊ครับ นี่เจ๊ครับ
ไปดูที่ว่าเอาเอาตามเขาไปดูดิว่าเขาจะขายจริงเหรอ นี่เหรอเจ้าของ
ครับ ครับ
ว่าย
นี่เถ้าแก่โดยตรงเลยครับ ไม่ใช่คนอื่น
อันนี้คือเจ้าของเหรอ
ครับ นี่เถ้าแก่ครับเถ้าแก่เลยเจ้าของรีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ท
ครับ
แล้วปัญหาที่มันขายไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยตอนนี้อยากรู้จริงๆมัน
บอกว่าที่แทน
ปัญหาไปคือขายไม่ได้นี่หน้าไปบอกเกิน
มา
บอกไปห้าสิบไปบอกแปดเก้าสิบ
เออ
เลยขายไม่ได้
ขายไม่ได้จริงๆเนี่ยที่ที่รอบๆเนี่ยเอ้าให้เห็นรอบๆเลยว่าที่รอบๆทั้งหมดเนี่ยของพี่หมดเลย
อืม ครับ
เนี่ยให้เห็นขึ้นดูในข้างๆเอาส่องไปดูข้างๆดิ ส่องข้างๆนี้ของพี่เหรอ
ใช่
อ๋อขายรวมกันเลยเหรอ
ขายแปลงนี้ค่ะว่าแปลงนี้แปลงเดียวรีสอร์ทเฉพาะรีสอร์ทเนี่ยห้าสิบล้าน
เออ
ถ้าใครจะอยากจะได้เพิ่มอีกก็ซื้อได้ที่ข้างๆก็เป็นของเขาแล้วฝั่งนี้ก็เป็นของเขา
อ้าว ของพี่ทั้งหมดเลยทั้งนี้ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเมียนะใช่ไหม
จ้ะใช่ค่ะ
เป็นอาซออะไรหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้คือเจ้าของเอ้าอันนี้คือนานๆทีมาดูที่ตัวเองเหรอ
ครับครับครับ
นั่น
โอ้นานๆทีมาดูที่ตัวเองคือข้างๆนี้ก็ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
รอบข้างนี้ทั้งหมด ขายแม่งให้หมดเลยใช่ไหม
ขายหมดเลย
ไม่ให้เหลือเลยเหรอ
ไม่เหลือ
โอ้ยตกหลุม โอ้ย โอ้ย มันคุ้มกับการลงทุนไหมอ่ะโอ้โหห้องอันนี้คือห้องเคยเคยมาพักของตัวเองไหม ตั้งแต่สร้างมาเนี่ย
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเลยนานๆมาที
มาก็ไม่เคยมาพักเลย
ไม่เคยพักเลย
มาเที่ยวดู
มาเที่ยวดู
แทนห้องนี้แทน
เออ
นี่ห้องนี้สวย
ห้องนี้
อ่ะ
ห้องนี้
ก็ใครอยากได้ที่ในเมืองพัทยาครับก็มาหาคนเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเนี่ยมีที่ตรงไหนที่ไหนบ้างแต่เขาบอกว่าถ้าอยากได้ที่จริงๆเนี่ย ก็มาหาเขาเลยหน้าตา
หาเจ้าของตัวจริงเลย
ตัวจริงเลย
ตัวจริงเลยไม่ต้องผ่านในหน้า
ตัวจริงเลย
ไม่ต้องผ่านในหน้า
ใช่
ไม่ต้องมามาคุยกับกูตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ขอให้พี่แทน ขายได้นะก็ใครที่อยากได้เนี่ย
ให้เบอร์ไป
เอาเบอร์โทรไม่ต้องผ่านในหน้าจริงไหม
ไม่ต้องผ่าน
ให้โทรหาพี่แทนเลยใช่ไหม
ครับ
โทรมาเลย
ครับ
โทรมาฟังเสียงกูเลยสดๆเลย
ครับ ครับ
เออหรือว่ามาเจอกันตัวสดๆตัวเป็นๆที่ในเขตเมืองพัทยาเนี่ยครับก็ผมไม่เคยที่รีวิวที่จะ เอ่อขายที่ไม่รีวิวที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆแต่จริงๆเนี่ยเห็นแกเป็นคนชอบทำบุญ ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นเดี๋ยวผมมาดูให้แล้วผมมาพักให้ก็เห็นแล้วนะว่า
อันนั้นออฟฟิศ
ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยที่อยากจะทำบุญเนี่ยก็มาทำเถอะใครอยากร่วมทำบุญกับแกก็มาทำแล้วก็ที่
ขายออฟฟิศป่ะ
อ่ะไปดูออฟฟิศไปดูออฟฟิศนี่
เฮ้ยออกกล่องเลย
โอ้ขายไงอ่ะ
ปลาปลาหมึก
อันนี้คือออฟฟิศเหรอ
ครับ
ออฟฟิศนี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะ อันนี้ออฟฟิศคือที่อยู่ที่นอน
ใช่ออฟฟิศสำหรับต้อนรับแขกคอยดูแขกมา แล้วก็
ผมว่าเขามาซื้อเนี่ยพี่แทนเขาไม่ได้มาซื้อเพื่อจากเอาเอานี่หรอก ใช่ไหม คนเขามาซื้อเขาไปทำอย่างอื่นปะ เขาไม่ได้ซื้อไปรีสอร์ทต่อหรอกมั้ง
ก่อนแล้วแต่เขา
กว่ากว่าสามสิบปีจะขายได้นี่ก็เออกว่าจะคืนทุนนะสามสิบปีนะ แต่จริงๆเนี่ย ถูกหรือแพงห้าสิบล้านเนี่ยถ้าพูดตามหลักของเมืองพัทยา
ไม่ถูกไม่แพง
นี่คือเลขา
ใช่
ครับ
ยืนยันว่านี่คือเลขากู
ใช่
เลขา
เออใครจะโทรมาก็โทรหาเลขากูเลยมีเลขาด้วยหน้าตาอย่างนี้ใส่กางเกงขาก๊วย
โทรมาต่อเล่นๆอย่าโทรมานะ
<laughs> อย่ามาโทรมาก็คือก็คือโทรมาต่อเนี่ยอย่ามาโทรโทรนายหน้าอย่ามาโทรแต่ถ้าโทรมาแล้วมาซื้อมาคุยเบอร์โทร
ต่อรองได้ต่อรองได้
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสาม ห้าเก้าห้าหนึ่ง
ครับผม
จบแค่นี้
จบ
อย่าต่อว่างั้น
และมีแปลงเก้าลายแปลงบอกเลย
ฮะแปลงเก้าไร่ข้างๆนี่ฮะ
เออเลขเออเลขาบอกเลยเลขา
ข้างเก้าไร่นี่ก็
เก้าไร่นี่เหมาะสร้างคอนโดโรงแรมรีสอร์ท
เก้าไร่ตรงข้างๆนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันใกล้ทะเล
เก้าไร่นี้เท่าไหร่
เก้าไร่ไร่ละสิบสองล้าน
เก้าไร่ไร่ละสิบสองล้าน
จากราคาปกติไร่ละยี่สิบห้าล้าน